หมูห่อใบชะพู
อืม
เด็ดโอ้โหเป็นไงหอมไหม
โอ้โห เฟซของเมอาจ้า น่ารักมากร้านจริงดูนี่แทนแทน
แม่เจ้า
เยอะมาก โอ้ว้าว
คือเป็นกะเพราที่ใหญ่มากไม่เคยเห็นกะเพราใหญ่ขนาดนี้มาก่อนกะเพราถาดนะคะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
เริ่มเลยเช้านี้ที่คินดู
เฮ้ยเมื่อคืนกินเยอะมากแล้วก็ไม่ยอมกินคินดูเพิ่งรู้
ใช่ค่ะคือหยิบให้กินแล้วแล้วก็ไม่กินนะคะ
อืม วันนี้ฉันก็เลยทำโทษตัวเองในการกินสองเม็ดก่อน
แล้วก็เช่นกันค่ะ
ก่อนไปร้านอาหารนะคะ
โอ้โห
ไม่ไหวค่ะ
อือหือ อันนี้ไม่ได้กินยาแล้วอันนี้หิวน้ำแล้วโอ้โหโอ้โห้
โอ ยพี่กัสพี่เขียนหาห้องน้ำให้
เฮ้ยวันนี้เราจะไปกินร้านเนื้อทุกคนที่เห็นสภาพอย่างเงี้ยก็คือ <laughs> ชีวิตสู้กลับแล้วนะ <laughs> อยู่ขอนแก่นมาสองวันเริ่มขี้เกียจแต่งหน้าอะไรเท่าไหร่แล้วก็วันนี้จะไปกินร้านเนื้อเขาบอกว่าถ้ามาขอนแก่นต้องกินร้านนี้คือเด็ดมาก
มากที่สุด
สำหรับใครที่แบบว่าชอบกินเนื้อจิ้มจุ่มต้องไปลองนะคะชื่อร้านประสิทธิ์โภชนา
ไปค่ะ
ปะค่ะ <laughs> เก็บของคือมาถึงร้านปิดจ้า
ตามมา
สี่สี่ทับสี่เนี่ย
อ๋อมีนี่
มีร้านเวียดนามมีคนแนะนำมาอยู่ไปกิน
เออเวียดนามไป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 
ร้านเวียดนามดีกว่าไป สรุปเราจะไปกินอาหารเวียดนามกันนะคะทุกคนไปเจอกันร้านอาหารเวียดนามค่ะ เริ่มเลยคือตอนนี้เห็นทุกอย่างเป็นอาหารอะพรมเหมือนเหมือนอะไรอะเออจะเหมือนหนอนทอดหรือจะเหมือนมาม่าสวัสดีค่ะสามที่ค่ะเมนูก็เมนูเวียดนามทั่วไปค่ะกุ้งพันอ้อยแหนมเนือง
จะเคยไปเวียดนามใช่ปะมี
ไปบ่อยมากเวียดนามอืม
มีแบบ แหนมเนืองร้านไหนที่แบบว่าใกล้ใกล้เคียงไหมแนะนำคนดูหน่อย
คือตั้งแต่กินที่ไทยอ่ะก็ยังไม่รู้สึกว่ามีร้านไหนที่เหมือนที่เวียดนามเท่าไหร่เลยคือพอไปเวียดนามเราไม่ค่อยได้ทานแหนมเนืองด้วยแหละเราทานอย่างอื่นที่มันค่อนข้างแตกต่างไง
ใช่ไหม เฝอเงี้ยมีแต่ว่าแต่ว่าเฝอเวียดนามกับเฝอไทยก็ไม่เหมือนกัน
ที่มัน ไม่มีที่ไทยอ่ะ ใช่ใช่ไม่เหมือนเลยแหนมสดหนึ่งค่ะกุ้งพันอ้อยห้าไม้ค่ะ
ไม่ใช่
ที่นี่แป้งเขาไม่ต้องแบบให้แช่น้ำหรอเออเขาทำมาให้เลยเนาะเออมันนิ่มมาแล้ว
เขาจุ่มมาให้แล้ว นิ่มมาแล้วแต่แกะยังไงก่อน
มันแต่มันเหนียวมากอันนี้คืออะไรแกกินคินนูแล้วไม่ใช่เหรอแกรออะไร
นี่ เออว่ะเออว่ะ ลืม มา
ถ้าคนท้องถิ่นแนะนำอ่ะแสดงว่าร้านเวียดนามอ่ะคงไม่เยอะร้านนี้น่าจะใหญ่สุดแล้วเนาะ
น่าจะอืมหมูห่อใบชะพู
อืม อืม
เด็ดร้านเวียดนามมีก็ต้องสั่ง
เราอยากลองเลยอันนี้ไม่เคยกินมาก่อนเลย
จริงเหรอ
อืมไม่เคยเห็นด้วย
มันหอมมากเพื่อนงั้นแกต้องลองหมูใบชะพูอร่อย
โอเคเดี๋ยวลองอันนี้ อันนี้คือใบใช่ไหมที่กรอบๆนี้เนาะ
ใช่
ใช่ใช่
อืม
ใบชะพูมันคือใบในแหนมเนืองอ่ะใช่ใช่ใช่แล้วก็จิ้มนี่นี่อยากแซ่บจิ้มนี่อยากหวานจิ้มนั่น
แล้วมันต้องกินกับเส้นนี้ปะ ผสม
เออผสม
โอ้ย
ถูก โอ้โห โอ้โห ทิชชู่ไหม เป็นไงหอมไหม
โอ้โห
เข้มไหม
ร้อน <laughs> อืมมันแนวหอมๆเนาะหอม
นี่นะ
มันหอมหอมหอมใบ
ใบอ่ะ อืม
มันคือใบเดียวกับเมี่ยงคำปะใช่ไหมใบชะพูอืม
อ่าใช่ครับไปจะพู
ชอบกินไหมอันเนี้ย
ไม่รู้จักอะครับ
ไม่เคยกินหรอกุ้งพันอ้อย
ไม่เคย
อันนี้คืออร่อยนี่คือของโปรดเลย
อ๋อไอ้แท่งๆนี่คืออ้อยเหรอพี่กัส
ใช่คือตอนเป็นเด็กเวลามากินก็จะกินแต่กุ้งพันอ้อยนะคะก็วิธีการกินคือต้องกินอ้อยก่อน
เฮ้ย
รอเล่น
<laughs> ตกใจ
มัน
เชื่อจริงนะน่ะ
มันไม่เคยดึงออกได้เลยนะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิต
ใช่ปกติปกติมันต้องติดอืม
มันจะติดเอออันนี้มันออกมาทำมันเป็นกลวงอย่างนี้เลยอ่ะ
เป็นไง
อืมดีนะมีความกรอบๆนิดนึงตรงเปลือกแล้วก็นุ่มๆบางที่ก็จะแบบนุ่มไปเลยไง
อยากกินอันเนี้ย
station ที่สองของเรานะคะตอนนี้เราแวะมาคาเฟ่เนื่องจากว่ากินข้าวต้องกินหวานใช่ไหมคะคาเฟ่นี้ก็เป็นคาเฟ่เดียวที่เรารู้จักก็คือคาเฟ่ของเมอาจ้าน่ารักมากร้านจริงดูนี่เทนเทน อีเลฟเว่น เอ เอ็ม Cafe and Space นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปดูบรรยากาศของร้านคือน่ารักมากแล้วจะบอกว่าชั้นสองอะมี co-working space ด้วยทุกคนแต่มาให้ดูข้างล่างก่อนนี่ตรงนี้ตรงนี้น่ารักมากเลยเนี่ยแบบโซนโล่งๆแล้วคือวันเนี้ยไม่ได้แต่งตัวกะมาถ่ายรูปที่คาเฟ่ <laughs> คือชิลจัดนี่สั่งไปสี่รายการนะคะก็จะมีไอตัวใบติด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 เนี่ยไม่ใช่ใบดิเครื่องเรียกเอออ๋ออันนี้เขาให้ถอดรองเท้าไปชั้นสองเขาบอกว่าห้ามเสียงดังงั้นพาไปดูอย่างเดียวนะคะเพราะว่าคนทำงานอยู่สองสอง
แผ่น เอไ
co-working space ก็ไม่ได้ดูมันเขาทำงานเท่าไหร่นะนี่เมนูก็ค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันนะทุกคน
อ่า
แถวนี้จะบอกว่าเป็นถิ่นของมหาลัยขอนแก่นเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านอาหารเยอะมากตั้งแต่เราผ่านมาคือมีแต่ร้านน่ากินทั้งนั้นเลยเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะถ้าเกิดว่าใครอยากให้มาตะลุยกินตรงมขอนะคะก็เม้นมานะเดี๋ยวบินมาใหม่
อ่า แต่ตอนนี้ก็คือเวลาเราเหลือน้อยมาก
ใช่ค่ะเราจะแบบกินแบบ speed fighting เลย
แม่เจ้า
เยอะมาก โอ้ว้าว
คือเป็นกะเพราที่ใหญ่มากไม่เคยเห็นกะเพราใหญ่ขนาดนี้มาก่อนกะเพราถาดนะคะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
จริงเหรอ
ถ้าดูนี่มันน่าจะเป็นเหมือนประมาณสี่ที่ป่ะเพราะว่ามีไข่ดาวสี่อ่าสี่ฟองนะคะเดี๋ยวมาเริ่มชิมกันเลยก็ได้มาตอนแรกจะรอไม่รอแล้วรออาหารครบไม่รอแล้วจ้ะ
ใช่สี่ฟอง
หิวเหรอครับ <laughs> ครับ
มันน่าทานมันหอมมันต้องกินตอนร้อนๆ
อ่า
นี่ค่ะคือที่นี่แบบอาหารเขาดูมีเอกลักษณ์มากอ่ะอืมอร่อยด้วยประเด็นอืมอร่อยจริงนะอร่อย
ไหนลองสิ
อร่อยต้องลอง
ว้าว ว้าว ชิม อืม ร้อนอยู่นะ อืมเฮ้ย
ดีนะ
มันอร่อยกว่าที่คิดอ่ะ คือคือสีมันดูแบบชืดๆหน่อยปะ
ใช่ อืมใช่
มันดูแบบไม่จัดอ่ะแต่แบบรสชาติเข้มข้นมากว้าว
ใช่ใช่ ว้าว มาดูโจ๊กกันนะคะ โจ๊กแบบน่ากินมากทุกคน
นี่ไก่อะครับไก่
ว้าวว้าวว้าว
นี่น่าจะเป็นไก่ฉีกเนาะ แล้วก็หมูยอ
คลุกเลยไหมคลุกเลยไหมไข่ได้ปะ
คลุกเลย ไข่มันแบบไม่แตกอะไข่มันเป็นแบบไข่เออสุกแล้ว
อ้าว สุกไปแล้วสุกไปแล้ว
นี่นะคะ โจ๊กเราก็ขออนุญาตราดแม็กกี้ลงไปเลยนะคะ
เอาเลย
มันต้องแบบนี้ ความเค็มนิดนึง
อันนี้น่าจะเป็นมาม่า
ชิมนะคะ อืม โจ๊กถือว่าโอเค คือปกติโจ๊กมันต้องเล็กอันเนี้ยในความรู้สึก
อ่า อันนี้ข้าวมันแบบเหมือนยังเละไม่พอ
ยังเป็นเม็ดไปหน่อยอืม
อ่า นี่เราจะฟิวชั่นกันนิดหน่อย
อันนี้โคตรน่ากินเลยอะ
ว้าว อืมหน่อยดอง ดองโอ้ยโอ้ยไม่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 
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่ผม
<laughs>
โอ้โห
อืมและที่สำคัญอ่ะไข่อีกนิด
เอาสิอ่ะ
อือ
อ่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
หืออือหือ
เพิ่มช้อนไหมเพิ่มขนาดช้อนไหม
ล้นแล้วล้นอีก ฮึบ
อืม
อร่อยนะ ซุปพอดีอ่ะ
อืม
แล้วตะเกียบพอเอาน้ำราดโต๊ะคือเดือดอร่อยเลยอ่ะ
อันนี้อร่อย แต่ไม่เผ็ดนะ
ผ่านใช่ใช่ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
ดูเจ้มจนอ่ะ
มันกลมกล่อมอ่ะ
ที่สำคัญคือมันมาตอนร้อนๆมันเลยอร่อยอืมจ้ะถ่ายตะกล้องบ้างไป
ใช่ใช่
ให้ตะกล้องกินบ้าง
ถ่ายตะกล้อง
<laughs> แป๊บนึงนะ
ตะกล้องฝึกหัด
ฮึบ
นี่ว้าว
ว้าว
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 อือหือยังไงสิ
อืม
ยังไงสิ
มั่วไปหมดเลย
เอา
ขอให้คำนั่น
เปานั่นก็สดไม่หยุดนะฮะ
คือมันแบบ
โอ้โห
มันร้อนแบบสดชื่นอะ คือน้าฟินนี่คือน้าสดชื่นนะคะ ไม่อะไร
เฮ้ย เนาะดีเนาะ
เหมือนข้าวต้มต้มยำ
เออด้วยความที่ข้าวไม่ได้เละอะเนาะอืม
อืมมันไม่เละ ใช่ มันก็เป็นเหมือนข้าวต้มต้มยำมาแหละ
ไหนตากล้อง
ขอกะเพรา กะเพราอีกสักหนึ่งพี่ว่าได้กี่คน
กะเพราถาด
หู
ถาดเนี่ย
พี่ว่าถาดเนี้ยสำหรับพี่คือห้านะเอาดีๆ
เออ คิดเหมือนกัน น่าจะประมาณห้าคน
เอาดีๆ ไงรสชาติกะเพรา
เป็นกะเพราที่อร่อยอะครับ
เนาะ
ไม่กะเพราไม่กะเพราจืดอะข้าวมันมีความแบบว่าหนึบๆด้วยอะไม่ไม่ไม่ได้เป็นข้าวแบบ
เม็ดเม็ดใช่ไหม
อ่าข้าวดีอะไม่ใช่อะครับกำลังหนึบกำลังแบ
อ่า แต่ไม่
อืม
บดีอะ
แห้งใช่ไหม
อืม
ลึกซึ้งเลยเนี่ยวันเนี้ย <laughs> มาถึงเม็ดข้าวเลย
อืม
จบแล้วนะคะทริปขอนแก่นนะคะ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย ใครอยากให้ไปเที่ยวไหนอีก request มา